สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะเดี๋ยวจะมาแนะนำถึง ภูเขาฟูจินะฮะซึ่งตอนนี้ที่อัดอยู่ก็คือวันนี้เป็นวันที่ 6 พฤศจิกายนปี 2024 นะหรือว่า 2567 พอดี ซึ่งก็เป็นวันแรกของปีนี้เลยนะที่ บนยอดฟูจินี้เริ่มเห็นหิมะนะฮะ ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเรา นำคลิปของฟูจิเนี่ยมาให้ดูกันแล้วกันของปีนี้ มีคลิปที่ได้ไปถ่ายมานะฮะก็จะให้เห็นว่าฟูจิเนี่ยวิธีการเดินเป็นยังไงบ้างแล้วก็เส้นทางการเดินเป็นยังไงบ้างยากน้อยขนาดไหนอาจจะได้เห็นบรรยากาศอยู่บ้างนะฮะแล้วก็ที่อยากจะให้เห็น หลักๆเลยก็คือ ฟูจินี่บางคนนะบอกว่าเป็นที่ที่เดินง่ายแต่ที่จริง ก็ไม่ใช่ว่าเดินไม่ง่ายนะไม่ใช่เดินยากเดินง่ายแต่ว่าต้องระวังนะฮะเพราะว่าเป็นภูเขาที่มีลมแรงมากอากาศเปลี่ยนแปลงได้ง่ายมากฉะนั้นก็ห้ามประมาทแล้วกันนะถ้าใครจะไปเองก็ต้องเตรียมตัวกันให้ดีถึงเรื่องความหนาวด้วยข้างล่างกับข้างบนอากาศต่างกันมากระหว่างเดินไม่แน่บางวันแบบกำลังเดินตอนแรกอยู่ลมไม่แรงแต่พอเดินไปนี่ลมแรงมากแรงจน กรวดนี้ บินเข้ามา เหมือนกับตีตรงเท้าตรงขาเนี่ยฮะ เจ็บมากเลยนะฉะนั้นก็ ระวังให้ดีแล้วก็ต้องเตรียมตัวห้ามประมาทนะครับเป็นหลักๆเลยที่จะไปฟูจิเนี่ยนะฮะแล้วก็ จะมีเรื่องของความสูงนะฮะอาจจะเป็นโรคว่าหายใจไม่ทันหายใจไม่พอออกซิเจนไม่พอนะฮะก็อาจจะปวดหัวแล้วก็อาจจะเกิดการที่ รู้สึก อาเจียนนะฮะ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเหมือนกันมีประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองดูคลิปกันเลยครับโอเค เจอกัน
ที่บ้านนะฮะจะมองเห็นฟูจิอย่างไกลๆอยู่แล้วก็ ตรงนี้ตอนเดินเข้ามาใกล้ๆฟูจิแล้วขึ้นรถกัน ต้องนั่งรถต่อนะฮะนี่ก็เป็นที่ชั้น5ของฟูจิคนก็กำลังจะมา เริ่มเดินขึ้นกันนะเป็นจุดศูนย์รวมของทุกคน วันนี้ลมแรงมากวันที่ไปนี่ก็ต้นเดือนกรกฎาคมนะฮะมีคน ไม่รู้ว่าบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรนะฮะ ตรงนี้ด้วยก็ระมัดระวังกันนะครับอันนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้ เริ่มการเปิดให้ขึ้นโดยต้องเสียเงินค่าเข้า 2,000 เยนนะครับ ลมแรงมากอย่างที่เห็น นี่ระหว่างทางขึ้นก็จะเห็นวิวอยู่เหมือนกันนะฮะทะเลสาบ ชื่ออะไรบ้างถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วน่าจะ พอ รู้กันบ้างนะ อันนี้เดี๋ยวให้ทายกันเองแล้วกัน ทางเดินตอนแรกก็จะเป็นทางแบบราบๆนะฮะไม่ได้เป็นทางขึ้นเท่าไหร่ ใครไม่อยากเดินก็สามารถนั่งรถมาได้ ราคาจำไม่ได้แล้วนะฮะเท่าไหร่ลอง ไปถึงแล้วเดี๋ยวลองหากันดูได้นะตอนแรกก็เป็นประมาณนี้นะก็จะมีทางเดินขึ้นบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะในช่วงแรกนะก็จะเห็นว่าแต่ละคนมีเสื้อต่างๆกัน ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดแบบเต็มที่มากก็ได้นะฮะแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ ประมาทเพราะว่าทางเดินถือว่าไม่ได้ง่ายตลอดทางมีบางทางที่ยากเหมือนกัน ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่เยอะพอสมควรนะฮะ ตรงนี้ก็คือชั้น6 เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนจะมาพักก่อนที่จะเดินขึ้นกัน ลมแรงมากๆนะวันนี้ลมแรงมากที่สุดของซีซั่นนี้ที่ผ่านมานะฮะ นี่ก็เป็นเริ่มเดินขึ้นไปข้างบนจุดนี้นะจะเป็นจุดที่เริ่มเดินขึ้นอย่างจริงจังและทางเดินถ้า ดูก็จะเห็นอยู่ว่า มีความชัน พอสมควรนะฮะ ก็จะเห็นอยู่เนาะ เนี่ยเราจะเดินขึ้นตามทางไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเริ่มมองเห็น บ้านพักอยู่ข้างบนแล้วนะ ตอนนี้ในภาพนี้ก็คือว่ายังไม่เห็นยอดเพราะว่าเมฆบังอยู่นี่ก็เดินขึ้นมาหน่อยแล้ว ก็จะเห็นว่ามันเป็นทางเดินซิกแซกนะต้องเดินซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆแล้วก็มีทางเดินที่เป็นหินอย่างนี้บ้างเหมือนกันนะก็จะเห็นนะว่าไม่จำเป็นต้องใช้มือปีน จุดที่พัก มีตลอดทางนะครับ แต่วันนี้ที่ลำบากก็คือลมแรง ทางก็เป็นอย่างนี้เนาะเดินขึ้นเรื่อยๆที่เห็นคนเดินลงด้วยนี่เพราะว่าเป็นวันที่เขายังไม่ได้เปิดทางลงอย่างจริงจังนะฮะฉะนั้น ก็ต้องลงทางเดียวกับทางขึ้นก็ไม่แนะนำนะฮะให้มาก่อนที่เขาจะเปิดทางลงจริงๆไม่งั้นลงลำบากเลย ขึ้นอย่างนี้นะก็คนเยอะอยู่พอสมควรนะแบ่งๆกันไปเนี่ยลมแรงจนบางคนก็ไม่ค่อยกล้าเดินกันเท่าไหร่ คือวันนั้นที่ไปเห็นเลยนะว่ามีบางคนนี่ ตัวที่บัง ที่กันฝนของกระเป๋านี่ปลิวไปเลย นี่ก็ถึงที่พักนะ ที่พักของวันนี้รู้สึกจะเป็นประมาณชั้น8นะ Original 8 ก็เป็นที่พักน่ารักน่ารักนะฮะทุกที่ก็จะเป็นประมาณนี้ที่พัก ตรงห้องอาหารก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็มากินกันง่ายๆอันนี้ก็เป็นที่พักของผมนะ จะเป็นเตียง2ชั้นอยู่ชั้น2นี่ข้างๆซ้ายมือนี่คือคนข้างๆเลยนะติดกันมากสรุปก็มีคนนอนข้างๆผมนี่แหละ อาหารง่ายๆเป็นอย่างนี้แฮมเบอร์กับแกงกะหรี่นะ ตอนเช้าไอ้นี่ไม่ใช่ตอนเช้านี่ยังเป็นตอนเย็นอยู่นะ ก่อนนอนขอถ่ายเห็นสักนิดนึงเป็นยังไงบ้างคือห้องแคบอันนี้ห้องแคบจริงๆนะฮะไม่มีห้องอาบน้ำด้วยนะ ตื่นเช้ามา เตรียมพร้อมที่จะเดินขึ้นไปแล้ว ทุกคนก็จะมาเตรียมตัวกันก่อนไม่ค่อยมีใครทานอาหารเช้าตรงนี้นะฮะ เพราะว่าตื่นกันประมาณสักตีสอง ตอนเริ่มเดินขึ้นก็จะมืดๆอย่างนี้แหละ ถ้าวันไหนอากาศดีๆเนี่ยก็จะเห็นวิวเป็น แสงไฟจากในเมืองนะฮะ นี่ก็ถึงเกือบจะถึงยอดแล้ว ตอนเดินถ้า สว่างๆก็จะมีพระจันทร์นะฮะถ้าไม่มีเมฆเนาะจะเห็นพระจันทร์ เดินแทบไม่ต้องใช้ไฟเลยก็ได้แต่ว่าต้องเตรียมไฟไปนะถ้าไม่มีไฟไปนี่ลำบากเลยวันไหนถ้าเกิดว่าไม่มีแสงจันทร์นี่ลำบากมากร้านข้างบนก็จะเริ่มเปิดกันนะฮะ แล้วก็ คนก็จะเริ่มเยอะนะช่วงนี้ทุกคนจะมารอพระอาทิตย์ขึ้นกัน ร้านก็จะมาเปิดช่วงระหว่างประมาณสักตีสี่นะฮะ
บอกเวลาได้ด้วย เนี่ยนะ เป็นระเบียบ
จะมีจุดที่ นี่จุดพักนะบางคนก็ขึ้นมากินข้าวข้างบนเลย วันไหนคนเยอะๆก็ต้องรอนะฮะ เพราะว่าคนเยอะมาก ในช่วงเขาจะมีช่วงเปิดให้แป๊บเดียวอันนี้ก็ เผาไฟเพื่อที่จะทำเป็นตัวสแตมป์นะฮะสแตมป์ไม้ก็จะมีไม้เดินแล้วก็จะเป็นตัวสแตมป์แบบ บนตัวไม้นะฮะใช้ความร้อนสแตมป์เอาให้มันไหม้ เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นจุด ถ่ายรูปนะฮะจะเห็นเสา โทริอิแล้วก็เห็นทะเลสาบยามานากะนะครับพร้อมกับเห็นพระอาทิตย์ขึ้นถ้าใครถ่ายรูปเก่งๆนี่น่าจะสวยมากเลยนะ ซึ่งทุกคนก็จะมาตรงนี้กันลมก็ แรงพอสมควรนะ นี่ก็เริ่มเข้าช่วงตอนเช้าแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นคนก็เริ่มเยอะนะ เยอะขึ้นเรื่อยๆบางคนก็จะติดระหว่างทางเดินขึ้นมานะครับเพราะคนเยอะ เห็นไหมจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะกันอยู่ทุกคนก็จะรอเข้า กินอาหารเช้ากันข้างบนนะถ้าใครไม่ได้กินมาจากข้างล่างหรือ ไม่ได้ซื้อข้าวของจากที่พักนะ ลองดูเสื้อผ้าการแต่งกายของทุกคนนะ จะเห็นเลยว่า มีความรู้สึกดูหนาว กันใช้ได้เนาะข้างบนนี่อากาศประมาณ0 องศา ตรงนี้ก็จะเป็นปล่องไฟนะฮะ ภูเขาฟูจินี่เป็นภูเขาไฟนะฮะตรงกลางนี่ก็จะเป็นปล่องสามารถเดินขึ้นไปได้ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะเดินรอบได้เลยใช้เวลาเดิน1รอบประมาณ1ชั่วโมงนะฮะ จุดที่สูงสุดก็คือตรงนี้ ตรงนี้ที่เราเดินขึ้นมาก็ถือว่าเป็นยอดฟูจิแล้วแต่ว่าถ้าจะเดินให้ถึงจุดสูงที่สุดจริงๆก็ต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะใช้เวลาประมาณสัก30นาที ลมแรงมากตอนนี้พูดอะไรไม่ได้ยินเลยต้องมาอัดเสียงเพิ่ม นี่ก็เป็นจุดตอนลงนะฮะเห็นเสื้อผมไหมมี1 2 3 4ตัวต้องใส่4ตัวไม่งั้นไม่ไหวหนาวมากแล้วก็ ต้องใส่ถุงมือนะ หนาวจริงๆนี่เริ่มเดินลงนะทางลงอันนี้ก็พูดถึงเรื่องว่าตอนลงเนี่ยคือว่าทางลงเขาเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะเป็นวันที่ผมไป ถ้าไม่เปิดเราก็ต้องไปลงกับทางเดียวกับที่เดินขึ้นมานะจะลำบากมาก ทุกคนก็งงกันอยู่ว่าเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อยู่นะ ทุกคนก็เอาไงดีต้องฉันต้องลงทางไหนแต่ปกติเวลาถ้าทำทริปก็คือว่าจะลงทางนี้ทุกคนอยู่เลยทุกทริปอยู่เลย ทางลงก็จะไม่เหมือนทางขึ้นนะฮะจะเป็นทางกรวดตลอดทางเลยเดินยาวๆนะฮะอาจจะน่าเบื่อหน่อย วันไหนอากาศดีๆเนี่ยก็จะเห็นเขาตรงนี้จะเป็นเขาที่เรียกว่าทางสวะนะ ทางเดินก็เป็นอย่างนี้เนาะ เป็นกรวด รองเท้าใครสวยๆมานี่กลับ ไปอีกทีคือเลอะ แล้วก็พื้นเละ ทางขึ้นเนาะฝั่งโน้น คนละทางกันนะฮะจะเห็นว่าคนเยอะมาก วันที่ไปนี่ถือว่าอากาศดีมากนะฮะรู้สึกว่า ทำให้การเดินเดินไม่ยาก นี่ก็อยากจะให้เห็นนะฮะทางเดินลงเป็นยังไงบ้าง ถือว่าชันพอสมควรนะ ตัวดินจะเป็นสีแดงๆถ้าใคร นำรองเท้าสีขาวๆมานี่กลับไปอีกทีเปลี่ยนสีแน่ๆความชันประมาณนี้ทางขึ้นก็ต้อง โน้มตัวไปหน้าหน่อยเราลงก็ จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ก็ถึงตรงข้างล่างแล้วนะ ชั้น6หรือชั้น7ไม่แน่ใจ
ชั้น7
เป็นห้องน้ำห้องพักก่อนที่จะลงไป
นี่กำลังใส่รองเท้านะหลังพัก นี่เป็นสิ่งที่พยายามบอกทุกคนนะว่า ตอนพักเนี่ยให้ถอดรองเท้าคือว่าพอมัน เราเดินเรื่อยๆแล้วเท้ามันเปียกเนาะมันจะมีเหงื่อออกใช่ไหมแล้วพอมันเปียกเนี่ยตรงแถวๆเนี้ย มันจะ สีกับ พื้นเยอะ พอมันสีกับพื้นเยอะมันจะทำให้ตัวหนังเรามันลอกง่ายนะแล้วมันจะเจ็บฉะนั้นเวลาเราพักเนี่ยถอดให้มันแห้งมันจะสบายกว่านะ มาถึงข้างล่างแล้วข้างล่างตอนนี้ไม่ค่อยมีคนส่วนใหญ่กำลังเดินขึ้นไป อากาศสรุปวันนี้น่าจะดีกว่าเมื่อวานด้วยเมื่อวานมีลมแรงบางคนบอกว่า ไม่ได้ขึ้นไปถึงข้างบนด้วยนะ ตะกี้ตอนเดินผ่านมีคนบอกว่าต้อง พักอยู่ระหว่างทาง
อากาศดีครับวันนี้ โชว์หน่อยครับ ปัดฝุ่นก่อน เป็นไงครับ
เยี่ยม ขอบคุณ คุณพงษ์มากๆครับ
โอ้โหคนนี้ก็มาถึงแล้วสุดยอด สุดยอด